สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการสะดุดข่าว ดิฉันนางสาวอัญชนาจีนาพิรม
ผมนายธนชาติโอทองคำ
กระผมนายอภิเดชไพพงศ์และขอขอบคุณด้ามภาษามือพลตำรวจเอกชัยชวัช นิเวศน์ด้วยนะครับสำหรับวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมนั้นหมายถึงกิริยาอาการ ความรู้สึกความคิดเห็นความประพฤติใด ๆ ของมนุษย์นะครับ ที่ลงรูปเป็นพิมพ์เดียว และมีการแสดงออกต่างๆ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน 1. วัฒนธรรมทางวัตถุนะครับ เช่น บ้านเรือน เครื่องมือเครื่องใช้สิ่งก่อสร้างต่างๆ อาวุธยุทโธปกรณ์ 2. วัฒนธรรมทางด้านจิตใจ นั่นก็คือการศึกษาประเพณีต่างๆนะครับ
ไทยภาคกลาง ถือเป็นแบบฉบับของเรือนไทยดั้งเดิมที่ได้รับความนิยมและสะท้อนถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้อย่างเด่นชัดที่สุด มีลักษณะเด่นคือ เป็นเรือนไม้ยกพื้นใต้ถุนสูง หลังคาทรงจั่วสูง มีชายคายื่นยาวกันฝนสาดแดดส่อง และมีชานหรือระเบียงกว้างขวางเชื่อมต่อระหว่างตัวเรือนแต่ละหลัง ทั้งนี้เพราะภาคกลางมีภูมิอากาศที่ร้อนอบอ้าว จึงนิยมหันหน้าจั่วของบ้านไปทางทิศตะวันออก เพื่อให้ด้านยาวของตัวบ้านได้รับลมอย่างเต็มที่จากทิศเหนือและทิศใต้
นี่คือภาพของทางภาคกลางนะครับ ลักษณะบ้านเรือนภาคกลางที่เด่นชัดคือมีความเรียบง่ายนะครับ เน้นความสะดวกสบายเป็นหลัก ส่วนมากจะสร้างให้เป็นเรือนสูง หรือว่าเรือนเพนะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำได้ดี ไปขอเชิญคุณธนชาติโอทองคำ
สำหรับภาคเหนือครับจะนิยมสร้างเรือนไทยประเภทเดิมที่ปลูกสร้างอยู่ตามชนบทนะครับ เป็นเรือนไทยเครื่องสับแบบประเพณีนิยมของล้านนา และมีกาเลลวดลายสวยงามไขว้กันครับ ดังวิดีโอที่ประกอบนะครับ
เรือนพักอาศัยออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆ คือ เรือนเครื่องผูก หรือเรือนไม้บัว ซึ่งหมายถึงไม้ไผ่ในภาษากลาง เรือนไทยประเภทนี้เป็นเรือนแบบดั้งเดิมที่ปลูกสร้างอยู่ตามชนบท โครงสร้างหลังคาตรง สานหลังคามุงแฝกหรือใบตองตึง ใช้ไม้ไผ่ปูพื้นและทำเป็นฝาบ้าน ส่วนเรือนกาแล เป็นเรือนเครื่องสับแบบประเพณีนิยมของล้านนาสร้างด้วยไม้เนื้อแข็ง ซึ่งเป็นไม้ลักษณะเหลี่ยม แกะสลักลวดลายสวยงามไขว้กัน สำหรับเรือนไม้จริง เป็นเรือนพื้นเมืองของล้านนาอีกรูปแบบหนึ่ง เกิดจากการผสมผสานทางวัฒนธรรมการปลูกสร้างแบบดั้งเดิม กับวัฒนธรรมที่ชาวล้านนาได้รับจากภายนอก โดยเฉพาะวิธีการปลูกสร้างและค่านิยมจากภาคกลางในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา
สำหรับภาคอีสานนะครับ จะนิยมสร้างเป็นหลังคาทรงจั่ว เรือนเฟสมีลักษณะใต้ถุนสูงครับ
โดยแบ่งออกได้เป็น3ลักษณะคือ เรือนเกย มีลักษณะใต้ถุนสูง หลังคาทรงจั่ว เสาใช้ไม้กลมแปดเหลี่ยม หรือเสาสี่เหลี่ยม เรือนแฝก มีลักษณะใต้ถุนสูง และใช้เสากลม หรือเสาเหลี่ยมเช่นเดียวกัน และเรือนโข่ง มีลักษณะใต้ถุนสูง และใช้เสากลมหรือเสาเหลี่ยม มีจั่วแฝดอยู่ชิดติดกัน ไม่นิยมมีเกย เรือนชนิดนี้ประกอบด้วยเรือนใหญ่ เรือนโข่ง ชานแดด เรือนไฟ และห้างแอ่งน้ำ
ไปกันต่อค่ะ ภาคใต้ส่วนใหญ่จะยกใต้ถุนสูงนะคะ เพราะว่าภาคใต้อะ จะมีแม่น้ำเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใกล้ทะเลน้ำจะเอ่อล้นสูงอยู่บ่อยครั้งนะคะ
ด้วยความที่ภาคใต้มีอากาศร้อนอบอ้าวและมีฝนตกชุก การสร้างเรือนจึงไม่นิยมตีฝาเพดาน และมักจะเว้นช่องลมใต้หลังคาเพื่อให้ลมโกรก ช่วยถ่ายเทอากาศได้ตลอดเวลา นอกจากนั้นจะปล่อยเป็นพื้นที่โล่งเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หลังคาของเรือนไทยมุสลิม เป็นหลังคาทรงสูง มีความลาดชันมาก เพื่อช่วยระบายความร้อน และทำให้น้ำฝนสามารถไหลผ่านได้สะดวก
ต่อมานะคะในประเทศไทยก็จบไปแล้วนะคะ ทั้ง4ภาคก็คือมีกลางเหนืออีสานและก็ใต้นะคะ ต่อไปเป็นของต่างประเทศนะคะ จีนค่ะ จีนเป็นชนชาติที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า 4,000 ปีนะคะ จัดเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกในบรรดาองค์ความรู้และความเชื่อที่สำคัญของจีนก็คงจะหนีไม่พ้นฮวงจุ้ยค่ะ ฮวงจุ้ยกับสถาปัตยกรรมตลอดถึงอาคารบ้านเรือนต่างๆของคนจีน โดยทั่วไปมักจะมีอาคารรูปสี่เหลี่ยมประกอบกันในรั้ว แต่ละจุดก็จะแบ่งกันใช้สอยไปแต่ละที่ดังภาพค่ะ ต่อไปนะคะพบกับคุณชัยชวัฒน์นิเวศในภาคสนามนะคะ ไปกันต่อที่ประเทศต่อไป
ขอบคุณครับคุณอัญชนา ต่อมาเราก็มาทางยุโรปกันบ้างนะครับ ทางยุโรปนี้มีความสวยงามทาง ศิลปะเข้ามาในบริเวณบ้าน ซึ่ง ก็จะมีลวดลายต่างๆ เช่น พวกเถาวัลย์ใบไม้หรือดอกไม้นะครับ ซึ่งบริเวณ บ้านจะมีโทนสีเป็นสีน้ำตาล สีขาว สีครีม และก็สีทองนะครับ ซึ่ง บ้านทางยุโรปนี้ก็จะมีความ แบบเป็นยุคใหม่ ทันสมัยขึ้นนะครับต่อไปก็ขอตัดไปทางรายการเลยนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณสำหรับพิธีกรภาคสนามนะคะ คุณชัยชวัช นิเวศ จบไปแล้วนะคะสำหรับวัฒนธรรมที่อยู่อาศัยเป็นไงล่ะคะได้ความรู้กันเต็มเปี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่
สำหรับวันนี้รายการสะดุดข่าวขอจบไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ครูเติร์กสั่งให้ทำคลิปยังไม่หวิบเท่าเธอสั่งลา